ความลับของคำตอบคือคำถามต่อไป
ในที่สุดวันสำคัญของวัดลาดปลาเค้าก็เดินทางมาถึงแล้วค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเป็นวันเปิดงานปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดลาดปลาเค้าค่ะ ซึ่งจะจัดงานกันนะคะ 9 วัน 9 คืนค่ะ ซึ่งในคืนที่ 1 นะคะไปจนถึงคืนที่ 8 นี่ก็จะเป็นงานปิดทองลูกนิมิต ส่วนวันสุดท้ายนั้นนะคะ ก็จะเป็นวันฝังลูกนิมิตค่ะ
ส่วนบรรยากาศในบริเวณวัดซึ่งตอนนี้ก็มีผู้คนหลั่งไหลกันมามากมายแล้วเนี่ยนะคะ ก็มีซุ้มต่างๆ มีซุ้มธูปเทียนทอง ซุ้มวัตถุมงคล แล้วก็ซุ้มขายข้าวปลาอาหารสินค้านานาชนิดเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เป็นวันแรกนะคะ ตอนเช้ามีพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นปฐมฤกษ์ค่ะ ส่วนพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนั้นจะต้องตัดริบบิ้นสีชมพูภายใต้ซุ้มดอกกุหลาบรูปหัวใจตรงนี้ก่อนถึงจะเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะ
และที่สำคัญที่เราตามมาที่นี่ในวันนี้นะคะ เพราะว่าเรานะคะจะมาดูว่าคนที่จะมาร่วมงานบุญปิดทองฝังลูกนิมิต จะต้องมีขั้นตอนมีกระบวนการอะไรบ้างค่ะ
ต่อไปนี้ช่วยขยับออกจากเต็นท์
วัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการเชิญชวนให้ญาติโยมเนี่ยปิดทองฝังลูกนิมิต
แม่ค้าที่เขาจองเต็นท์ไว้เขาจะเอารถ
คืออะไร
แค่บริจาคทานเพื่อกำจัดความตระหนี่
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้เอง จะปิดทอง
15 นาฬิกา
1วัด9 วัด100 วัด1,000 วัดก็คือการ
บ่าย 3 โมงครึ่งเอาง่ายๆจากบ่าย3 โมงครึ่งไปนี้
สร้างทานการบริจาคทาน
ค่ะ
จะปิด
แต่ถ้าบริจาคแล้วไปทำความชั่ว
ให้ท่านทั้งหลาย
ค่ะ
ไปทำผิดศีล
ยุติในการซื้อทองไว้ชั่วครู่ก่อน
ผิดธรรม
คือไม่ขายธูปเทียนทองให้ก่อน
ก็ตกนรกได้
มาลงทุน20เองเหรอ
บุญน่ะมันอยู่ที่ใจ ใจใหญ่ใจใหญ่
รู้ไหมคะว่าลูกนิมิตหมายความว่ายังไง
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อันนี้ป้าก็ยังไม่เข้าใจนะคะ
ไม่รู้มันก็ดีมั้งสร้างโบสถ์สร้างอะไรไง
แต่เห็นมีปิดที่ไหนก็9ลูกทั้งนั้น
หลังจากที่นะคะเราสองคนได้ปิดทองลูกนิมิตครบ 9 ลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นค่ะว่าด้านข้างของพระอุโบสถนี่ก็จะมีซุ้มบุญมากมายและลานตาเลยล่ะค่ะ
ท่านได้เดินทางเข้าสู่เขตสถานลานบุญ ของทางวัดในวันนี้นะครับได้ตักบาตรพระประจำวันนะครับและก็ยังย้ายมาทางด้านนี้นะครับมาตักบาตร108นะครับ
ที่ใหม่อยากตั้งแต่เริ่มต้นเลย
นี้นะครับเป็นพระอรหันต์
หลังจากปิดทองลูกนิมิตทั้ง 9 ลูกนะคะ แล้วก็ทำบุญที่รอบพระอุโบสถแล้วเนี่ย ผู้ที่เข้ามาเที่ยวงานปิดทองฝังลูกนิมิตที่นี่ ก็จะออกมาด้านนอกค่ะ เพราะว่ามีเต็นท์ให้จับจ่ายซื้อหาสินค้า
ในขณะที่เรากำลังรอนะคะ การเคลื่อนไหวของลูกนิมิตที่จะเกิดขึ้นนะคะ เราขอเข้าไปเที่ยวงานวัดสักนิดนึงค่ะ
ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัย ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สา บาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ
ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืนค่ะ ของคืนวันที่ 8 แห่งงานปิดทอง ฝังลูกนิมิตที่วัดแห่งนี้นะคะ จากลูกนิมิต ลูกกลมๆเป็นลูกหินสีดำ
ค่ะ
บัดนี้กลายเป็นลูกนิมิตสีทอง เหลืองอร่ามค่ะ แล้วเราก็เห็นความคึกคักวุ่นวายนะคะ จากอุปกรณ์แวดล้อมที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับลูกนิมิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าขั้นตอนการขึ้นหวายทำอย่างไร และหวายเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับลูกนิมิตได้อย่างไรค่ะ จากที่สังเกตเห็นนี่คือตลอด 8 วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็คือจะมีคืนนี้แหละค่ะที่ลูกนิมิตขึ้นหวาย มันเป็นเพราะว่าอะไรทำไมเราต้องมาขึ้นเอาตอนคืนแล้วตอนเที่ยงคืนด้วย
นี่เป็นพิธีกรรม
ค่ะ
ที่นำมาประยุกต์ให้ทันยุคทันสมัยทันเหตุการณ์ คือวิธีการ ที่จะให้ญาติโยมก็ทำบุญ คือวิธีการอุบาย
ค่ะ
ค่ะ
แต่คนเรานี่จะบอกให้ทำบุญเลยนี่มันยาก
ลูกนิมิตขึ้นหวายเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรารออะไรคะเนี่ย
รอเจ้าภาพในวันนี้
รอเจ้าภาพ
เจ้าภาพที่พูดถึงนี้หมายถึงเจ้าภาพอะไรคะ
เจ้าภาพ ต่อลูกหนึ่งเนี่ยจะมีประมาณ 30 ท่าน ที่ตัดเรียงไว้แล้วก็อันนี้ก็จะดึงหวาย เรียงแต่ละเจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าภาพ แล้วก็จะเข้าทำการตัด ทีละเจ้าภาพเจ้าภาพ
อ๋อ
แล้วเจ้าภาพสุดท้ายนี่คือตัดตรงกลางนี้ขาดลงไปเลย
อ๋อ
ก็เสร็จพิธี
ค่ะ เช้าวันนี้นะคะเรายังตั้งหน้าตั้งตาปักหลักอยู่ที่วัดลาดปลาเค้าค่ะ เพราะว่าเมื่อคืนนะคะ หลวงพี่ตาก็บอกกับเราค่ะ วันนี้จะมีพิธีสำคัญก็คือพิธีตัดหวายลูกนิมิตค่ะ
ขั้นตอนสำคัญที่จะฝังลูกนิมิตลงไปในหลุมรอบโบสถ์ได้เนี่ยนะคะ ก็ต้องตัดหวายที่คล้องลูกนิมิตไว้ให้ได้ก่อน เพราะฉะนั้นจึงมาที่นี่ค่ะ จุดรับมีดตัดหวาย
มีดตัดหวายเนี่ยคนที่จะมารับได้ต้องมีคุณสมบัติอะไร
ผู้ที่จะมารับมีดตัดหวายได้คือผู้ที่เป็นเจ้าภาพแล้วได้ทำบุญกุศล
ส่วนขั้นตอนของการรับมีดตัดหวายก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรค่ะ เมื่อเจ้าภาพนะคะมาถึงก็แจ้งความจำนงกับเจ้าหน้าที่ จากนั้นก็บริจาคเงินรับมีดตัดหวาย ตั้งแต่ 10,000 ไปจนถึงหลัก 100,000 บาทค่ะ โดยที่มีดตัดหวายนั้นนะคะ ก็จะมีด้วยกัน 2 ขนาด ก็คือขนาด 12 นิ้วสำหรับตัดหวายในอุโบสถ ซึ่งเป็นลูกเอกค่ะ แล้วก็มีมีดขนาด 9 นิ้วสำหรับตัดหวายลูกนิมิตบริเวณอุโบสถ ซึ่งส่วนใหญ่นะคะ การจะได้ตัดลูกเอกหรือว่าลูกไหนๆนั้น ก็ขึ้นอยู่กับกำลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนค่ะ
เสริมบารมีแล้วก็ ถือว่าบำรุงพระศาสนา
บำรุงพระศาสนา
แล้วก็ให้ตัวเอง การชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
บุญกุศลที่สุดเลยสูงที่สุดเลย ถ้ามีตังค์พร้อมจองเป็นแสนในโบสถ์ดีอีกนะ
เมื่อเจ้าภาพมารับมีดตัดหวายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเดินทางไปรอยังอุโบสถของวัด รอฤกษ์ยามที่จะตัดหวายลูกนิมิตทั้ง 9 ค่ะ ก็เลยได้เห็นเจ้าภาพตัดหวายนะคะ นั่งรอกันเนืองแน่นขนาดเต็มอุโบสถไปหมดเลยละค่ะ ส่วนหวายที่คล้องลูกนิมิตนะคะ ก็จะแบ่งเป็นลูกเอกในอุโบสถ จะมีเจ้าภาพ 10 คน หวาย 10 เส้น ส่วนลูกบริเวณรอบๆอุโบสถก็จะมี 14 เส้น 14 คนค่ะ เวลาตัดก็จะเรียกตัดทีละคน คนละเส้น แล้วก็เส้นที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่เชื่อว่าจะเป็นเส้นที่หลายๆ คนก็ปรารถนานะคะ ก็คือเส้นสุดท้าย เส้นก่อนที่ลูกนิมิตจะลงไปฝังในหลุมค่ะ หลังจากตัดหวายเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะนำหวายแล้วก็มีดตัดหวายเก็บเอาไว้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว และเชื่อว่านะคะ สิ่งนี้ก็จะย้ำเตือนว่าครั้งหนึ่งเคยมีโอกาสได้ทำกุศลที่ยิ่งใหญ่ตัดหวายลูกนิมิตค่ะ
การเดินทางของลูกนิมิตนั้นถ้าหากคิดตามหลักวิทยาศาสตร์แล้วก็คงจะไม่ใช่เรื่องราวของศรัทธาเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะการเดินทางของลูกนิมิตตั้งแต่แหล่งสกัดหินมาสู่พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์จนกระทั่งถูกนำไปฝังอยู่ภายใต้ผืนดินนั้นล้วนมีหลักการและเหตุผลที่แทบจะไม่แตกต่างอะไรจากการปลูกบ้านสร้างเรือน ถ้าหากว่าบ้านมีหลักเขตเป็นแท่งปูน วัดก็มีหลักเขตเป็นลูกนิมิตนะครับ เพียงแต่คุณค่าและความหมายของลูกนิมิตคงไม่ได้เป็นเพียงแค่หลักเขตเท่านั้น แต่ว่ายังสะท้อนให้เห็นถึงศรัทธาของพุทธศาสนิกชน ในการสืบทอดพุทธศาสนาให้ยืนยาวต่อไปด้วยครับ
ใครๆก็บอกว่าดอกกุหลาบเป็นราชินีของดอกไม้ค่ะ
บางคนก็ชอบใช้มันเป็นสัญลักษณ์แทนความรักนะครับ แต่ว่าเส้นทางของดอกไม้ดอกนี้นั้นเดินทางมาได้อย่างไร
และเส้นทางของดอกกุหลาบจะโรยด้วยกลีบกุหลาบหรือไม่
ติดตามเรื่องราวของดอกกุหลาบได้ในกบนอกกะลานะครับ